สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เกม caster วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Yandere Simulator หรือว่าเกมจำลองชีวิตสาวยันนั่นเองครับ ผมตั้งชื่อให้อย่างนี้เลยนะ โอเคครับ เกมนี้เป็นเกมที่ยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ คือจะเรียกว่าเป็นตัวเต็มก็ยังไม่ได้ครับที่ออกมาให้เล่นเนี่ยยังไม่ใช่ตัวเต็ม จะเรียกว่า demo ยังไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเกมที่เขาค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็เปิดให้ผู้เล่นมาเล่นได้เรื่อยๆครับ คือพัฒนาตัวนี้ปุ๊บก็ลง patch ใส่เอามาให้คนเล่นเล่น พอพัฒนาอีกจุดหนึ่งก็เอามาลง patch แล้วก็โหลดให้ผู้เล่นเล่นต่อ คือแบบพัฒนาไปด้วยแล้วก็ให้ผู้เล่นเล่นไปด้วยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หาไม่ค่อยได้นะเกมที่ทำแบบนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ไอโตโรลีฮาร์ดอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้ผมเจอเกมนี้นะ ผมเจอเกมดีๆจากพี่เขาเยอะเลยนะ ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับผมโอเคนะ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยปะแต่พอลองเล่นดูแล้วก็โอ้โหเอ้ยมันทำอะไรได้หลายอย่างจริงนะ คือผมเห็นแวว Game of the Year มาแต่ไกลเลยอะเกมนี้มันดีขนาดนั้นเลยนะ คือมันทำอะไรได้หลายอย่าง มันดูเป็น Open World มากครับ คือตัวเกมหลักๆก็คือน่าจะเป็นการที่เราจะเป็นเล่นเป็นสาวยันเดเระแล้วก็จัดการกับศัตรูหัวใจทุกคนที่อยู่รอบๆตัวพระเอก ซึ่งก็คือเซนไปหรือว่ารุ่นพี่นั่นเอง เราจะต้องจัดการสาวทุกคนที่มาด้อมๆมองๆแถวรุ่นพี่เพื่อให้รุ่นพี่มีเราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย เราเป็นสาวยันนะ เราจะไม่เข้าไปหารุ่นพี่โดยตรง แต่จะจัดการทุกคนที่เข้ามาหารุ่นพี่อะไรเงี้ย และก็ในระหว่างในวิธีการจัดการหรือว่าวิธีการที่จะทำให้ซากศพหายไปวิธีการหลีกหนีไม่ให้ถูกครูหรือตำรวจจับในระหว่างที่เราไปฆาตกรรมคนอื่นอะไรเงี้ย มันมีอะไรให้เล่นหลายอย่างผมเห็นแล้ว เยี่ยมนะ ดังนั้นผมก็เลยลองเล่นดูครับผม ซึ่ง เดี๋ยวผมก็จะทำการเวลามันมีอะไรอัปเดตมาใหม่ ผมก็จะมา cast ให้ดูกันแล้วกันว่ามันมีอะไรใหม่ๆมาบ้างนะ แต่ครั้งนี้ผมขอลองเป็นประเดิมก่อน ครั้งนี้ที่ผมจะเอามานำเสนอก็คือการที่ผมไปทำหนังสั้นผมเอาไอ้ Yandere Simulator เนี่ยแหละมาอัดทำเป็นหนังสั้นขึ้นมานิดนึงครับผมให้ชมเป็นน้ำย่อย เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตมาผมก็จะมาทำเป็นหนังสั้น แล้วก็โชว์การอัปเดต patch ให้ทุกท่านได้ดูกันก็แล้วกัน ใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับผม เป็นลิงก์ที่จะเข้าไปสู่เว็บของเจ้าของเกมนะ เข้าไปโหลดหรือเข้าไปทักทายเจ้าของเกมได้ถ้าคุณพิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นนะ <laughs> โอเคครับผมก็ เดี๋ยวก็ไปดูหนังสั้นที่ผมทำกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ มันผมทำสนุกนะ ทำแล้วก็มันก็มันดีมันเล่นอะไรได้หลายอย่างมากเลย เดี๋ยวน่าจะมี part 2ต่อแหละ ผมน่าจะไปหาเนื้อเรื่องมาทำต่อ โอเคครับ ถ้างั้นก็อย่าให้เสียเวลาเราไปดูหนังสั้น Yandere Simulator ภาคแรกของ Bankgarmo วันนี้ก่อนดีกว่านะครับผมโอเคนะ 3 2 1 enjoy
เอ๊ะไม่ได้สิเกือบลืมก่อนออกจากบ้านฉันต้องไปไหว้หิ้งพระรุ่นพี่ซะก่อน นี่ไงแปรงสีฟันรุ่นพี่ ฉันเอามาแปรงฟันฉันรู้สึกดีอย่างยิ่งเลยอ่ะเอ้ยและนี่ก็พลาสเตอร์ที่มีเลือดของรุ่นพี่ติดอยู่ มันเป็นอะไรที่อร่อยมาก แล้วก็แอปเปิลที่มีรอยฟันของรุ่นพี่แตะอยู่มันการได้เรียนมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยเอ้ยรู้สึกชื่นใจรีบไปโรงเรียนหารุ่นพี่ดีกว่าวันนี้จะทำอะไรตกอีกหรือเปล่านะ ดูเหมือนรุ่นพี่จะยังไม่มาสินะ งั้นก็ช่วยไม่ได้เราก็จะแอบดูอยู่ที่เดิมนี่แหละ มาหรือยังคะ มาหรือยัง เอ้ยมาแล้วเอ้ยนั่นไงรุ่นพี่ รุ่นพี่ขา รีบตามไปดีกว่าเอ้ย ดูก้นนั่นสิรุ่นพี่เป็นอะไรที่น่าขม่ำมากเลยเฮ้ยอีนี่นี่ อีนี่ใครเนี่ยฮะมันด้อมๆมองๆตูดรุ่นพี่มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเฮ้ย เธอน่ะรุ่นพี่เขาไม่ชอบให้ใครมาเกาะแกะเวลาที่รุ่นพี่เขาเดินอยู่นะรู้ไหมพี่เขาไม่ชอบ ก็ฉันชอบรุ่นพี่นี่นะ เฮ้ยอะไรนะ เยนี่บอกว่ามันชอบรุ่นพี่เหรอ ดีออกนี่มันคิดจะแย่งรุ่นพี่ไปจากฉันงั้นเหรอ นี่ไม่ได้แล้วไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอีนี่อยู่นี่เองดีออกคิดจะแย่งรุ่นพี่ไปจากฉันเธอจะต้องโดนดีแน่นี่ฉันจะถ่ายรูปกกนของเธอแล้วเอาไปโพสต์ประจานในเน็ตให้มันมาโรงเรียนไม่ได้อีกต่อไปเลยเฮ้เฮ้เฮ้ยแต่มองไม่ชัดเลยไหนขอเข้าไปใกล้ๆหน่อยสิ ใกล้พอหรือยังนะ อุ้ยดีออกเต็มหน้ากูเลยมึงตกขนาดนี้มึงไปขี้ดีกว่าไหมเนะฮะอุ้ยตายเอาเถอะเราพยายามทนหน่อยไหนกกนกกน อีแม่งไงเฮ้ยมึงก้มหน่อยดิกูเขาถ่ายไม่ได้เนี่ยมึงไงนะไอ้ใช่ไหมไงกูก้มก็ไม่ถึง มึงก็ยืนนิ่งๆให้กูถ่ายจริงนะแต่แม่งถ่ายไม่ได้แม่งติดถ่ายได้แต่มือเฮ้ยเอามึงจะไปไหนเนี่ยฮะหน่อยนะมึงคิดจะหนีเหรอมึงเว้ยไอ้รุ่นพี่ ไม่ได้อย่ารอก่อนนะคะรุ่นพี่เดี๋ยวฉันจะจัดการอีนางแพทย์สยาที่คิดจะมาก่อแก่รุ่นพี่นี่เองค่ะเฮ้ยตายเอ้ย หน่อยอีนี่นี่แผนสูงมันคิดจะหลบเข้าไปในฝูงเพื่อนเพื่อไม่ให้ฉันทำร้ายมันนั่นเหรอ นี่ รอก่อนเถอะมันคุยกันเสร็จเมื่อไหร่ฉันจะจัดการมันเอง นี่ ทำไมมันนานจังวะ เฮ้ย เอ้า นี่มันจะคุยกันยันชาติหน้าเลยไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วเอางี้ดีกว่าแอบไปเปิดกระโปรงอีนี่ต่อหน้าเพื่อนๆของมันให้มันอับอายขายขี้หน้ามาโรงเรียนไม่ได้อีกเลย โอ้ยดีออกก็บอกให้มึงไปขี้ โถ่ยันเลิกเรียนก็ยังเล่นงานมันไม่ได้อีนี่มันชอบเข้าไปสุงสิงกับเพื่อนๆไม่มีท่าทีที่จะให้เราจัดการเลยทำไงดี <laughs> คิดมาทั้งคืนในที่สุดฉันก็คิดแผนจัดการอีนางนั่นออกฉันจะหยิบคาตาน่าตรงนี้และก็ไปฟันหัวแม่นั่นอย่างดื้อๆเลยนี่แหละแผนการอันชาญฉลาดของฉันเฮ้เฮ้ ไหนมาแล้วสินะ เฮ้เฮ้เฮ้นี่แหละอีดอกเป็นไง ฮ่าฮ่าเรียบร้อยดีละ เป็นไง รุ่นพี่คะรุ่นพี่ฉันจัดการคนที่มาเกาะแกะกับรุ่นพี่ได้แล้วนะคะ เห็นไหมฉันจัดการฆ่ามันกับมือเลยเห็นไหมคะ
เลือดเต็มตัวเธอเลยเธอไปฆ่าใครมาอย่าเข้ามานะ
ไม่นะ รุ่นพี่ ไม่
I shouldn't have let him see me like that.
ไม่น่าเลยทำไมกันทั้งที่ฉันทำกับรุ่นพี่ ในเมื่อรุ่นพี่เกลียดฉันแล้วโลกนี้มันจะมีค่าอะไร เฮ้ย เอาเถอะในเมื่อรุ่นพี่เกลียดฉัน ฉันก็จะยอมถอยห่าง ฉันจะไม่ไปก้าวก่ายกับรุ่นพี่อีก
แต่คนที่เข้าใกล้รุ่นพี่มันต้องตายหน่อยอีหน้าแพ้สยาตัวไหนมันกล้าเข้าใกล้รุ่นพี่มึงใช่ไหมมึงอีตัวเหลืองมึงยังไม่ตายเหรอใครมึงร้องทำไมมึงร้องทำไมใครมึงอะไรอีนี่อีตัวมึงทวินเทลกันมาเหลือเกินเมื่อกี้มึงน่ารักเหรอฮะนี่เป็นไอ้สีม่วงหัวมึงเป็นอะไรทำไมหมุนขนาดนั้นผู้ชายมึงไม่ต้องตายด้วยเพราะว่าผู้หญิงตายหมดโรงเรียนแล้วถ้าไม่มีผู้ชายเดี๋ยวรุ่นพี่กูจะยาโอยดังนั้นกูต้องฆ่าแม่งแม้แต่ผู้ชายมึงอย่ามายาโอยกับรุ่นพี่กู ใครมึงทำให้กล้าเป็นเตียวแตกมึงจะมาเคะใช่ไหมอย่ามาเคะมันรุ่นพี่กูกูไม่ชอบเป็นไงมึงตัวสุดท้ายของโรงเรียนนี้แล้วตายซะ อ๋อนี่อีนางหัวเหลืองนางแพทย์สยามึงก็เป็นได้แค่ซากศพที่ไร้ค่ามากองรวมกันไว้ ตกแต่งงานศิลปะศพพวกมึงนี่ยังมีประโยชน์กับตอนนี้แหละ <laughs> คอยพวกไหนที่มันกล้าเข้าใกล้รุ่นพี่มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ <laughs> มามึงตัวผู้ก็เหมือนกันมึงอย่ามายาโอย <laughs> มึงจะหัวเราะเองนะ พอแล้วมั้ง
และแล้วก็ไม่มีนักเรียนคนไหนเหลืออยู่ในโรงเรียนนี้อีก ทั้งโรงเรียนนี้จะมีเพียงฉันกับรุ่นพี่เท่านั้น ไอ้รุ่นพี่ ถึงรุ่นพี่จะเกลียดฉันก็ไม่เป็นไร ยังไงซะก็ไม่มีใครจะมาแย่งรุ่นพี่ไปจากฉันอย่างแน่นอน และสุดท้ายรุ่นพี่ก็จะหันมามองฉัน และรุ่นพี่ก็จะเป็นของฉันไปตลอดกาล รุ่นพี่จะเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น <laughs>
<laughs>